ปีการผลิต 2564/65 จุดเริ่มต้นอุตสาหกรรมอ้อย ทิศทางราคาน้ำตาลโลกดี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บาโซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาดู กันว่าเป็นอย่างไรสถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของไทยนะครับ หลังจากทิศทางราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้นนะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้นในฤดูกาล ที่จะถึงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลหรือไม่นะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยกำลังนับถอยหลังที่จะเข้าสู่ฤดูกาล เปิดหีบในปีการผลิตปี 2564/65 ที่คาดว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนธันวาคม 2564 นี้ ซึ่งหลายฝ่ายต่างหมายมั่นว่าผลผลิตอ้อยในฤดูหีบปีนี้จะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 85-90 ล้านตัน ด้วย เพราะปริมาณ ฝนที่ตกมาแบบต่อเนื่อง ซึ่งเอื้อต่อผลผลิตอ้อยให้เติบโตได้ดียิ่งขึ้น นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้น ให้อุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลทราย ของไทยกลับมาสู่การฟื้นตัวหลังจากที่ผลผลิตอ้อยและน้ำตาลทรายถึงจุดต่ำสุดไปแล้วในฤดูหีบที่ผ่านมาเนื่องจากเผชิญ ภาวะแห้งแล้งหนักสุดในรอบ 40 ปีเลยทีเดียว ประกอบกับราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลกที่ส่งสัญญาณสดใสที่ขณะนี้ราคาน้ำตาลดิบวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ 19-20 เซนต์ต่อปอนด์เลยทีเดียวจึงทำให้เห็นแนวโน้มราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูหีบปี หน้าปี 2565/66 ยังคงมีแนวโน้มสูงเช่นเดียวกันฤดูหีบปี 2564/65 จึงทำให้ สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายได้ออกประกาศประกันราคารับซื้ออ้อยสดขั้นต่ำ 1,000 บาทต่อตันณระดับค่าความหวานที่ 10 CCS ซึ่งเริ่มประกาศใช้ตั้งแต่ฤดูการผลิตปี 2564/65 ต่อไปอีกถึงปี 2565/66 เพื่อจูงใจให้ชาวไร่อ้อยเพิ่มผลผลิตมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทั้งนี้อ้อยนับเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้ระบบเศรษฐกิจของไทยสูงถึงปีละไม่น้อยกว่า 200,000 ล้านบาท โดยมีส่วนผลักดันให้เกิดการส่งออกอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายติดอันดับ 2 ถึง 3 ของโลกมาอย่างยาวนาน เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรนับ 400,000 ครัวเรือนและอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งอาหารปุ๋ยเคมีเครื่องจักรกลการเกษตร และอีกหลายๆอย่างท่ามกลางเศรษฐกิจไทยที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 อุตสาหกรรมนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจฐานรากได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ซึ่งโรงงานน้ำตาลเป็นส่วนสำคัญในการแปรรูปผลผลิตอ้อยสู่น้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาว กากน้ำตาล รวมไปถึงการต่อเนื่องของอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น เอทานอล โรงไฟฟ้าชีวมวล ปัจจุบันไทยมีโรงงานที่พร้อม เปิดหีบอ้อย 57 แห่ง โดยมีอัตรากำลังการผลิตอ้อยถึง 1 ล้านตันต่อวัน ซึ่งหากจะให้สมดุลแล้วจะต้องมีปริมาณอ้อยอย่างต่ำ 100 ล้านตันขึ้นไป แต่ในช่วงระยะ 2 ปี อ้อยได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง จากภัยแล้งและราคาอ้อยที่ไม่สูงนักทำให้เกิดปัญหาการแย่งชิงอ้อยข้ามเขตเกิดขึ้น อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเป็นอุตสาหกรรมเกษตร แปรรูปที่มีวงจรในการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจอย่างมากนับแสนแสนล้านบาทต่อปี เฉพาะส่งออกก็ 8-9 หมื่นล้านบาทนำเงินตรากลับมาประเทศ เรายังเกี่ยวข้องกับเกษตรกรจำนวนมากที่เป็นคนไทยในการเพาะปลูกอุตสาหกรรมปุ๋ย เครื่องจักรกลการเกษตรและอื่นๆ เมื่อโควิด -19 ระบาดเราจึงมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะระดับฐานรากนั่นเองนะครับ ดังนั้นปี 2564/65 ฤดูการผลิตนี้นะครับ ก็จะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูกลับมาเฟื่องฟูอีก เหมือนเดิม ให้ถึงระดับ 100 ล้านตันหรือไม่ในปี 2564/65 นั้นอาจจะยังไม่ถึงนะครับ แต่ในปี 2565/66 นั้นก็น่าจะถึง 100 ล้านตัน เนื่องจากราคาที่ประกันไว้และราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้น จึงถือว่าเป็นแรงจูงใจให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อย ทั้งรายเก่าและรายใหม่ ดูแลบำรุงอ้อยนะครับทั้งรายเก่าก็อาจจะเพิ่มพื้นที่ปลูกนะครับ ที่มีพื้นที่ว่างที่ปล่อยให้ว่างไหมในระยะ 1-2 ปีก็อาจจะปลูกเพิ่มนะครับ และเกษตรกรรายใหม่ก็น่าจะมีการเปิดเพิ่ม จึงถือว่าเป็นการฟื้นฟูนั่นเองนะครับ